วันนี้นะคะ เราจะพามาออกกำลังกายกันดูแต่งตัวเสร็จสรรพเห็นไหมนี่ จะมีหุ่นฟิตเปรี๊ยะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูว่าต้องทำยังไง Yeah นี่นะคะวันนี้จะมาสาธิตการออกกำลังกาย ผู้หญิงอ่ะ ค่อนข้างมีสรีระที่มีไขมันเยอะกว่ากล้ามเนื้อ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงคือเราต้อง bodyweight อันเนี้ยคือสิ่งที่จำเป็นมากๆที่เห็นเขาเล่นกันอ่ะ แต่วันนี้จะมาสาธิตพอ sample ให้ดูกันนะคะ อย่าลืมที่จะยืดก่อน ท่าแรก ก็จะนอนอยู่ประมาณนี้ เอาขาครอสกันนะคะ ตูด ต้องติดกับผ้า ต้องเล่นอย่างน้อยประมาณ 4 เซต 1 เซตต้องมี 15 ครั้ง แต่นี่แค่เซตเดียวก็เหงื่อแตกแล้ว ต่อไปค่ะ ท่าที่2 ท่าที่2 จะเน้นตูด เน้นตูด เน้นขา สลับกัน2ข้าง ข้างละ 15 ครั้ง ก็จะเป็น 1 เซต ต่อไป ท่าที่3 ท่านี้จะได้แอบ ได้หน้าท้องส่วนนี้ นี่นะคะ แยกขาพอประมาณ เอียงตัวไปเหมือนไถไปข้างหลังให้ประมาณ 45 องศา 1 2 เป็นถือเป็น 1 ครั้ง 20 ครั้ง ถือเป็น 1 เซต นะคะ sample ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วหลังออกกำลังกายเสร็จก็อย่าลืมที่จะยืดด้วยเหมือนกัน ไปแล้ว บ๊ายบาย